มึงมาผงาด สัญชาติงูเห่า มาสร้าง
รู้จักพงพยอมน้อยไปซะแล้ว
เรื่องเศร้า บัดซบ หากใครเขารู้ คงไม่อยากคบ มึงมาคิดลบ คิดลู่ มึงมาคิดลบ คิดลู่ กูเกลียดเสียยิ่งไอ้พวกบ้ากามใหญ่คิด มาปั๊ม เมียกูเป็นยังไงบ้างน้องหญิง
เสด็จพี่เพคะ ใกล้ทาที่ประสิเพคะ มันคิดไม่ดีกับหญิง จะปกป้องหญิงเพคะเสด็จพี่
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเพคะ
ไม่ต้องกลัวนะน้อง
ไม่ได้ คิดกระทำและถึงทิ้ง
อย่าไปเชื่อมันนะเพคะ
มึงไม่ต้องมาแก้ตัว
ที่เห็น
เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
และไม่มีความหมาย ผมถูกฉลก และกับเรื่องโชคร้าย กระซับ และกระสาย อดสู้ กระซับกระส่าย อดสู้ และไม่ได้คิดลำ ทำตะเลิด
อย่าไปเชื่อมันนะเพคะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ทุกสิ่งผมเชิดอุ้มชู
จริงพระองค์ไม่เคยละลาบละล้วงต่อองค์หญิงแม้แต่นิดพระเจ้าค่ะ
นี่ไอ้ทานทิพย์ กูไม่คิดเลย ว่าหนุ่มหน้าตาซื่อๆอย่างมึงนั้น มันจะกล้าคิดคดทรยศ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา กูคิดเสมอว่าที่พามึงเข้ามาอยู่ภายในวังหลวงแห่งนี้ มึงจะตอบแทนบุญคุณของกูบ้าง ไม่มากก็น้อย กูเห็นมึงเป็นคนดี จึงพามึงเข้ามาอยู่ข้างในนี้ ถ้ามึงดี แต่ทีมึงเลว กูจะพูดไปก็ได้ ชีวิตของกูตอนนี้ จะเปรียบก็ได้ กับชาวนากับงูเห่า กูเสียใจมาก และกูไม่คิดเลย ว่าสัญชาติ ไพ่อย่างมึง พ่อแม่ของมึง มันก็คงจะไม่สั่งสอนมึงมา ในเมื่อมึงเป็นคนดีไม่ได้ พญาโคตกิจ
เสร็จพี่เพคะ พูดไปก็จะหาว่าหม่อมฉันพงประการใส่ร้ายเด็กถ้าหากเสร็จพี่ไม่เชื่อเสร็จพี่ดูไปสิเพคะ จดหมายฉบับนี้ ไอ้ฐานทิพย์ มันส่งหาหม่อมฉันพงประกานัดหม่อมฉันมาเจอที่นี่
เป็นความจริงนั่น
เขาหมายจะปลุกป้าหม่อมฉันนะเพคะเสด็จพี่
เสียงดังเอะอะโวยวาย เรียกเกล้ากระหม่อม มีอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านพ่อตา ท่านหายไปไหนมา ภายในวังหลวงเกิดเรื่องใหญ่แล้ว กลับหายหน้าหายตา รู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้ไอ้ทานทิพย์ มันคิดการใหญ่ ปลุกปั้ม
เพคะ
ราณีของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ฟังคำของเราให้ดี จับตัวไอ้ทานทิพย์ไปณตะแลงแกงลานประหาร อย่ารอช้าประหารไม่ทันทีไอ้ปัดซบ
จดหมายเอาคืน
โอ้ โอ้ยกำเลยเหรอ
กูบอกพวกมึงแล้ว วันนี้มึงไม่รอดละไอ้ดอง ขอประทับมึงด้วยทานทิพย์
เมื่อสิ้นคำสั่ง ขององค์กษัตริย์
ไม่รอดหรอกพวกมึงวันเนี้ย
ขอ สั่งให้ตัดหัวตน ผมแสนมองไม่ ใจมองมน คำสั่ง จอมคนให้เข็น พรหมองค์ใด ชีวิตข้า ตั้งแต่ลืมตาเริ่มต้น พบเรื่องห่วย ความสวยหลายหน มาเวียน วกวน ไม่เว้น จังหวะชีวิต ที่ ผิดหวัง อยู่ใน ระหว่างห้องเวร
ท่าน เสียเวลาด้วยเนี่ย เฮ้ย มึงไม่รอดหรอกไอ้โดง มึงตายคนแรก
ต้องน้อมรับก้มหน้ายอมรับชะตา ของตวง เจ้าสั่งประหาร ตัดหัว ตราหน้าผม ชั่วชี้เช่น เกิดเป็นกำพร้า พาผิดพลาด ผมขาด มวลญาติเยื่อใย ยอมถึงคราวผมต้อง คลาย ยามผมถึงข้าว และต้องตาย ใครเล่า จะใส่ เครื่องเส้น ขอเพียงกวดน้ำ ให้ผมบ้างนะ เมื่อตอน ที่พระ ฉัน เพ
ไป
น
ปล่อยมันไปเถอะครับ
กูจะเป็นคนตัดหัวพวกมึงเองไอเด็กวัด
สงสารมันนะมันไม่มีพ่อมีแม่
ไป
ทำไมไม่ปล่อย
ไป
ผมดีใจนัก เป็นหนักหนา ใกล้วัน วิวาแล้วหนอ ประเดี๋ยวได้เคียงคู่เคียคอ พะเนาพะนอ เธอนี้ คิดถึงแก้มใส หัวใจมีสุข คิดถึงทุกทุกนาที
<laughs>
ดีใจนัก อีกเพียงแค่ไม่กี่วัน
ราชบุตร
ก็จะมีงานอภิเษกสมรส
ราชบุตรพระเจ้าค่ะ
เอ้า
ราชบุตรพระเจ้าค่ะ
ไอ้โดง
เกิดเรื่องแล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรเล่า
คือว่าบัดเดี๋ยวนี้ เสด็จพ่อขอพระองค์น่ะ สั่งให้พญาโคจกิจ นำตัวฐานทิพย์ไปประหารชีวิตพระเจ้าค่ะ
ฮะ ฐานทิพย์จะถูกประหารไงล่ะฐานทิพย์รอฉันก่อน
พระเจ้าค่ะ เร็วเถิดพระเจ้าค่ะ
วันนี้เป็นวันตายของมึง มึงเป็นอะไร
คนสิตายมันสิให้กูหัวเราะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
กูพญาโคจกิจ ไม่ใช่คนใจร้ายถึงขนาดนั้น คนตายมีสิทธิ์ขอได้หนึ่งข้อ มึงจะขออะไรไว้ทานทิพย์
ถ้าหากว่าทานทิพย์ตาย ขอให้นำกระดูกของทานทิพย์ ไปไว้ที่วัดป่าไพวันครับ
ได้ กูจะให้มึง แล้วมึงไงดอง ไม่ต้อง
แล้วเวลากูตายไปกูจะรู้นี้ว่าเขาเปิดเพลงอะไรกูฟัง
กูไม่ฟัง กูให้มึงขอได้หนึ่งข้อ
กูขอสองข้อไม่ได้
ไม่ได้
สองข้อไปกูขอ
กูไม่ให้
กูให้ยี่สิบ
กูไม่เอา
กูขอสองข้อกันนะ
มึงอะไรตั้งนาน ฮะ
สองข้อไปพอ
ขอมา
พอตาเจ้า ข้อแรก ถ้ากูตาย ลูกกูก็ตาย กูขอให้มึง
ทำไม
ขับขับรถกูพาลิเกกลับบุรีรัมย์ด้วย ไอ้ซบแน่ให้แล้วข้อที่สอง ขออย่าให้มึงยืนบังกล้องกูกูจะตายอย่างสง่าผ่าเผย
ได้ กูจะให้มึง อย่างนั้นมึงก็เตรียมตัวตายกันเถิดตายไอ้บัตรซบไป
ช้าก่อน ช้าก่อนท่านว่าที่พ่อตา เราในฐานะราชบุตรไฟวัน ขอสั่งให้งดการประหารในครั้งนี้
พระองค์ท่านอนันตชัย สั่งเกล้ากระหม่อมมาประหาร แต่ราชบุตรไพวันกลับมางดการประหาร ได้ไหมล่ะ ในเมื่อ ราชบุตรไพวันขอ แต่ถ้าเรื่องนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเกล้ากระหม่อมคชกิจ จะไม่ขอรับผิดชอบไหมล่ะ
แน่จริงกลับมาฆ่ากูสิ แน่มกลับมาฆ่ากูมา ถวายบังคม
เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็หม่อมฉันไม่
ลุก
ไม่
ไม่เป็นอะไร
ขึ้นก่อน
ไม่เป็นอะไรดอกตะคริวกินอย่างเดียวครับ
พระ
กุยยูสปึจึง
เราขอโทษด้วย
ขอพระทัยพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
เกือบมาไม่ทันแล้ว นี่ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ต่อไปนี้เราสัญญา จะไม่มีใคร ที่จะเอาชีวิตเจ้าได้อีกแล้ว
ข้าก็บอกขอบ ขอพระทัยพระองค์ท่านมากที่ไปช่วยข้าหม่อมฉันในวันนี้
ไม่เป็นไรหรอก การในครั้งนี้ เราฝืนคำสั่งเสด็จพ่อ ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อจะลงโทษเราอย่างไร
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ ไหนๆพระองค์ก็เสด็จมาแล้ว หม่อมฉัน ก็มีเรื่องที่จะทูลต่อพระองค์ให้พระองค์ได้ทราบเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
ไหนๆมันก็มาถึงแดนประหารขนาดนี้แล้ว หม่อมฉันจะขอพระองค์จริงๆคืออย่างนี้ครับ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะ
พระองค์รู้ไหมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว นานจนหม่อมฉันเองก็จำไม่ได้
มึงจำไม่ได้แล้วมึงจะเล่าให้กูฟังยังไงเรา
จำได้แล้วจ้า
เออเล่ามา
พระองค์ ตั้งแต่พระองค์อยู่กับวัด กับเจ้าทานทิพย์ พระองค์เคยบอกว่า ยามทุกข์ก็ทุกข์ยามสุขก็สุขด้วยกันเป็นเพื่อนกินเพื่อนตายด้วยกันมาตลอด หม่อมฉันก็เลยอยากจะทูลถามพระองค์ว่า พระองค์น่ะ รู้จักผู้หญิงชื่อลั่นทมไหมพระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงชื่อว่าลั่นทม
พระเจ้าค่ะ
ก็รู้จักสิ
ผู้หญิงคนที่ชื่อว่าลั่นทม
ก็เป็นพระคู่มั่นของเรา
พระองค์กำลังเข้าใจผิดแล้ว ผู้หญิงที่ชื่อว่าลั่นทมก็คือคนรักของเจ้าทานทิพย์พระเจ้าค่ะ
ฮะ มึงพูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่เคยโกหกพระองค์แม้แต่ครั้งเดียว
มันเป็นความจริงเหรอ ทานทิพย์
ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไอ้โด่งได้พูดเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ทานทิพย์ ถ้าหากเจ้าบอกเรา ตั้งแต่ทีแรก เราก็ไม่ว่าอะไรเจ้าหรอก เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าหากเรื่องนี้เป็นความจริง เดินทางไปกับฉัน
พระเจ้าค่ะ
ไปเปลี่ยนเจ้าบ่าวเราจะให้เจ้าเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวแทนฉัน
ไทโย
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
เชิญพระองค์เสด็จพระเจ้าค่ะไทโย
พี่รู้บ้างไหม หัวใจของน้องเรียกหา คิดถึงตลอดเวลา เคยมาเป็นคู่เคียงกาย เจ็บสุดจะทน เมื่อโดนเขาบังคับใจ สุดระกำช้ำใน แต่ก็ไม่มีใครเห็น ไม่นึกไม่ฝัน รักนั้นจะล่มสลาย ต้องเป็นหญิง หนึ่งสองชายทำใจ ลำบากยากเข็น ความรักชำรุด กำลังจะรุดกระเด็น แสนชอกช้ำลำเค็ญ เหมือนของเล่น ทั่วไป ไม่คิดด้านนี้ จากใจ ของพี่ เลยถึงจะทำนิ่งเฉย น้องไม่เคยลวงหลอกใคร โทพ่อคนงามอยากให้ฟังคำจากใจ จะรักพี่ตลอดไป จะไม่พรากจากกัน รักแรกที่พบ ไม่เคยจะหลบหน้านี้ ยังรออยู่ทุกนาที รอวันที่พี่กลับมา อยากหนีให้ไกล ไม่ต้องให้ใครตามหา ไม่ลืมคำสั ญญา ที่บอกว่า ไม่ลืม ทำไมไม่มีใครเห็นใจเราบ้าง พ่อจะรู้สึกถึงความรู้สึกเราบ้างไหม การเป็นผู้หญิง ที่จะรักใครคนใดคนหนึ่ง มันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หัวใจของดาทม มีเพียงพี่ทานทิพย์คนเดียวเท่านั้น แต่ทำไม ทำไมพ่อของเรา ต้องบังคับจิตใจ ให้เราไปแต่งงานกับองค์ราชบุตรไพวัน จริงสิ จะมัวแต่ขอยืนร้องไห้แบบนี้ก็ไม่ถูก ร้องไห้แบบนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา จะลองไปหาพี่ธานทิพย์ ในเมื่อเราไม่ได้มีใจรักองค์ราชบุตรไพวัน เผื่อจะขอร้องพี่ธานทิพย์ ให้เขาพาเราหนีจะได้หรือเปล่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่